นะผู้น้อยด้วยการให้ พึงชนะผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนโยน ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยครับ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของ
เจริญพรสัตตาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกฐานรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยโรตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องมานำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาลามาฝากกันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งถึงตีหกโดยประมาณ ทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าสวทสัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าถุงแจงแรงเป็นภาษาใต้บ้านเราพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับหลวงเกียรติเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทางไลน์ดินฟ้าอากาศไม่เอื้อมหน่วย จ้องวันวันจ้องวันในท่านผู้ฟังทางไลน์วันนี้ก็ต้องรับตามคำสอนของพระพุทธศาสนามาจำกัน ติดวันเสาร์ที่แล้วแรงเรื่องกันนาท่านผู้ฟังทางไลน์เป็นเจกันเริ่มตั้งแต่ดินน้ำไฟลม มาต้มมันเป็นธาตุบวกโดยวิญญาณเป็นร่างของมนุษย์ท่านผู้ฟังทางไลน์ แต่วันที่สิบสองที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องพฤศจิกายนพฤศจิกายนเวลาที่ห้าเลื่อเลื่อของวันเย็นท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกา เลื่อเลื่อตาดกล้วยมาแรงท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ป้า เมนวัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายใจกุโลกว่าจุด ได้ป้าซาลาที่กำลังปรับบูรณาปรับปรุงอยู่พ่อแม่พี่น้องพอแล้วเสร็จพอดีทำให้เกิดการ เสียหายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ก็เล่งลงเกตเล่งอาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์ที่แล้วนี่พ่อแม่พี่น้องว่า อาตาตั้งซีไม่ว่าจะอยู่ในก้นหรือว่าอยู่ข้างนอกท่านผู้ฟังทั้งหลายเวลาสร้างความรุนแรงแล้วมันจะเกิดการเสียหาย นี่ก็เป็นอยู่ข้างนอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นตัดกล้วยขวาได้ลงวันนั้น ก็บอกว่าเตือนย้ำไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิ์เจตรงนี้ให้ระมัดระวังท่านผู้ฟังทั้งหลายตอนมาโยข้างเรือนข้างบ้านตอนเต้าเต้าเติบเติบ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลเล่มในการที่ว่าซื้อเป็นไส้กล้วยท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นไม่ก็แล้วกัน ถ้าไม่เกิดเหตุก็ไม่ปลื้อท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่พอเกิดเหตุปิดไปแล้วเราไม่รู้มันเกิดเต่าไหนพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็ควักศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยตรงนี้พบกับวัดนาโตมิงโดยตรงพ่อแม่พี่น้อง เรื่องเกียรติก็ตั้งคำตามไป <laughs> วันนั้นก็แรงวันปราพ่อแม่พี่น้องวันที่สิบสามบอกกับศรัทธาญาติโยมว่า ความดีในโลกใบนี้มันทำยากเลยเอ็ดพ่อแม่พี่น้องมาทำดีตลอดพ่อแม่พี่น้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบโดยธรรม ครบองค์ประชุมท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่ามนุษย์เป็นมนุษย์บางทีจะเห็นคุณงามความดีนู่นนี่นั่นมากมายไกลกองนึกว่าเทวดาป่า หารักก็จะมองเห็นกันกันแล้วกับไม้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่แรงวันนี้เหมือนความน้อยอกน้อยใจว่า โลกใบนี้การทำความดีบางทีมันเริ่มต้นที่ยากมากท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนบางท่านก็บอกว่าความดีไม่มีปรากฏทำไปแล้วก็ตามนั้นแหละทำไปทำไรแม่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับหลวงเกียรติก็บอกว่า สิ่งที่เราทำดีมันออกใบออกใบใจ มันจะลบล้างลบเลือนได้กับสิ่งที่เราไม่ดีนึกถึงตัวเองละและพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ได้โทษใครว่าเราน่าว่าพบนึ่งจัดได้ในจัดก้อนคงจะไม่ได้ทำคุณงามความดีเลย พอเทวดาอารักษ์ที่คุ้มครองป้องกันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องวัดว่าให้เกิดเปลี่ยนไปนี่ การกว่าผ้ากว่าลงนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นวัดนี่ถือว่าตรงนี้มาอธิบายให้เข้าใจไปเลยว่า ถ้าเป็นวัดนั่นเป็นแหล่งของกำเนิด เปลี่ยนไปก็ไม่ต้องสวดก็ได้บางคนก็ว่าไม่ต้องทำบุญแต่นั่นก็ได้แต่สำหรับหลวงเกียรติก็บอกว่าถ้าเป็นบ้านของศรัทธาญาติโยมมันเกิดอาเพศท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องทำโครเรือนต้องปรีบ้าน แต่ถ้าเหมือนวัดว่าอารามนี่เป็นแหล่งกองกองผู้อสุรกาย หรือว่าไรก็แล้วแต่ไปพ่อแม่พี่น้องตามว่ามันเป็นวิกฤตเป็นสิ่งที่ดีไหม ก็มันเป็นสิ่งที่บอกเหตุว่ากันนั้นเราต้องระมัดระวังต้องมีสติพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวัดถ้ามีเงินมีทองมี นู่นนี่นั่นความพร้อมการทำบุญอุทิศไปให้สักครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายง่ายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี หรือว่าพวกพวกรัมปเวทีวิญญาณที่หลงลอยแต่ว่าทุกปีของวัดนาโตมิงก็ทำทุกปีพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะ เทศกาลสงกรานต์ก็สวดวัดมาทุกปี แต่เหตุเปลี่ยนไปนี่มันอยู่ที่ความเชื่อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่หลวงเกียรตินี่ก็เชื่อในคุณงามความดีที่ได้ทำมาบอกด้วยศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ได้แหละพ่อแม่พี่น้องคุณงามความดีที่เราเห็นปรากฏของวัฒนธรรมก็ตรงนี้ก็คือการที่เราสร้างเสนาสนะขึ้นมาเพื่อใช้ซ้อยกันเก้าเก้าวัดเก้าว่า เพื่อบายอกบายใจพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เกริ่นรายการก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดไรมากพ่อแม่พี่น้อง ทำบุญกรวดน้ำอุทิศไปให้กับ <laughs> สัมภเวสีหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่าไปตกอกใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไว้ฝีมือมนุษย์พ่อแม่พี่น้องที่เราเห็นกันว่าว่าตะเข็บชายแดนนะพ่อแม่พี่น้องภาคอีสาน เป็นข้อพิพาทระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยนั่นเป็นฝีมือของมนุษย์ แต่ว่าเหมือนกว่าป่าในวัดนาโตมิงท่านผู้ฟังต่างไล่นั้นเป็นไปของธรรมชาติ ที่เราไม่สามารถที่ยับยั้งและยังรู้ได้ท่านผู้ฟังต่างไล่ตรงนี้ก็ฝากไปถึง ผู้ที่กว้างรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยว่าไม่ว่าสิ่งหนึ่งประการใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องที่เราขาดว่างไม่ถึง เพราะฉะนั้นแล้วเราโยบนบนท่านของความไม่ประมาทพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เราเกิดมาแล้วไม่ประมาทพ่อแม่พี่น้อง ได้ป้องกันไว้ระดับหนึ่งก็อย่างดีวันนี้ลองเกียรติเล่งเรื่องอริยสัจสี่ในคำพูดปกติจะเล่งเรื่องน้ำว่าไม่เห็นจิตตัวเราแต่ก็ปนเปกันไปพ่อแม่พี่น้องอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐตรงนี้ก็เกริ่นรายการแล้วว่ากว่าป้านั้นจริงพ่อแม่พี่น้องแต่ผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ามันประเสริฐเราก็นับถือของหลักธรรมคำสอนโดยเฉพาะลองเครียดในท่านผู้ฟังทั้งหลาย นับถือหลักธรรม นับถือพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเราได้เดินตามหลังเราก็เป็นส่วนหนึ่งของหลวงปู่พุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ไม่พ้นอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐแต่พระพุทธเจ้าได้สอนพวกเราไว้ว่าไอ้มีความตนทุกข์พ่อแม่พี่น้องไอ้เข้าใจเรื่องสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บตายแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ร่างกายที่ไม่พึงปรารถนาทางเพศแล้วพ่อแม่พี่น้องสภาวะต้นได้ คนถ้าว่าทุกข์นี่เคยๆมั่งที่ต้องการ ก็บอกกันโดยโดยในจิตในใจตัวเองว่ามาไม่ไกลที่ต้องการไม่ว่าตนจะชานเก้าไกลก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะเป็นอายุจะน้ำสักเท่าใดแต่ความทุกข์ทุกคนจะรู้เพ่ว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต แต่ว่าตามว่าทุกคนที่ว่าใกล้ปฏิเสธได้ไหมก็ไม่ไม่ว่าทุกกายทุกใจทุกอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสภาวะทุกนี้ตรงนี้เราต้อง <coughs> ได้เป็นทุกประจำที่เราเห็นว่าพระพุทธเจ้าได้บอกได้ตรัสได้เล่งกันทุกคนทุกท่านที่ได้ศึกษาพ่อแม่พี่น้องรู้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายเขาเปรียบจะเป็นทุกข์อันสภาวะเป็นประจำเวียนว่ายตายเกิดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าปกินนะทุกข์ก็คือการทุกข์จรทุกข์จรเกิดจากภายหลังแล้วเกิดแล้วเกิดความเศร้าโศกเสียใจฮะพ่อแม่พี่น้องทุกข์จรก็เราเห็นว่าคน เพื่อนพ้องน้องปีเกิดเลยไม่ตายจากพ่อแม่พี่น้องตรงเนี้ยเกิดตามเราไม่ตายจากไปหลังก็เราเห็นแล้ว เพียงแต่รับข้าวรับโรก็ดีฮะพ่อแม่พี่น้องคนแก่คนไกล ก็เป็นเรื่องตรงนี้ก็ตั้งมัดตั้งเพก็ปกินนะตุกปกินนะตุกตรงนี้ก็คือตุกจร ตุกที่มันเกิดไม่สิ่งที่เราคาดหวังอ่าท่านผู้ฟังต่างไล่พอเล่งไงเหมือนเราเจ๋งคนตัวไปเลยแต่ว่าน้องคิดก็ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าได้รับความจริงแต่เป็นพี่น้องในโลกใบนี้อะไรๆก็คือขึ้นได้ทั้งปีโดยเฉพาะสภาวะในยุคปัจจุบันนี่พ่อแม่พี่น้องธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกา อ่าพ่อแม่พี่น้องพฤศจิกาธันวามกรากุมภาตรงนี้เป็นทว่าพี่น้องชาวภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง เราก็รู้ว่าตอน <coughs> ปลายก้นตอนหนาว พ่อแม่พี่น้องก็เล่งว่านี่ก้าวหน้าหนาวหน้าก้นมันจะเปล่าเปล่าเลยเลยแต่มันเราแต่เล่งไงครับทำเป็นประชาตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันเบาๆแล้วไม่นักแล้วแต่ว่าปีนี้ก้นตกเมื่อนี่ทุกวันแต่พวกฟังต่างไล่แต่แบบน้ำในห้วยในคลองในน่องในบึงก็ไม่ค่อยมากแต่ใดอ่านี่เกิดการสภาวะเปลี่ยนแปลง อ่าก้นกว่าอากาศกว่าจะรายกว่าเดือนหน้าก้นเดือนหน้ากว่าเดือนออกแต่คนบ้านเราปากใต้ก็เล่งกันอ่านี่เดือนที่แปดสิบสองแล้วกว่ายังเร่งเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ถือว่าสภาวะทุกเวรและพี่น้องทุกจากกับทุกจรที่เกิดขึ้นมาแล้วเราไม่บายอกบายใจ แต่เราก็อย่าไปคิดอะไรมันมากกว่าไม่พี่น้อง เพราะเราได้โยกับธรรมชาติเราไม่สามารถที่ยับยั้งทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้ที่ชีวิตเราเองนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เราไม่สามารถที่บอกยังรู้ได้ว่าเราไม่เป็นโรคนั้นเราไม่เป็นโรคนี้เราไม่พึงปรารถนาสิ่งนั้น เพราะว่ามนุษย์นั้นประเสริฐเลิศทางปัญญาแต่พระเจ้าขนาดน้ำไม้เห็นท่านผู้ฟังทั้งหลายเราพอเล่งเรามนุษย์อันประเสริฐเลิศทางปัญญาเราก็รู้สึกบายอกบายใจเพราะเรามีปัญญา แต่ว่าในยอมจะในในในเอาเบิดของตัวเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลาหนึ่งปลาใดสิ่งที่ดีเรารู้สึกว่าจิตใจเรามันเบิกบาน แต่ถ้าว่าสภาวะทุกข์แต่ว่าเกิดความไม่ความเป็นเดี๋ยวไม่ไม่สมปรารถนาคือเกิดแก่เจ็บตาย เราก็เป็นสิ่งที่เศร้ามองอ่าเศร้ามองแต่ว่าเกิดอันเราดีอกดีใจกับลูกกับหลานอ่าได้สมาชิกในครอบครัวมาไม่นั้นเป็นการเกิด อ่าการแก่อ่าสั่งการที่เราแลตัวเองทุกวันท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าตนนี้แหล่จกไม่แหล่จกแหล่คนกลางหน้ากลางหลังแต่ว่าไอ้สภาวะเกิดแก่แก่นั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายเราแลเด็กเอียดเอียด ให้เราแลเด็กที่ว่าเบ้บอกออกจากท้องจากโผแม่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเรานี่เก็บให้เขายิ้มก็อ้วกออกควันออกป้มเดินได้ได้เดียดได้โอมได้ <coughs> เดินอ่าได้เล่งรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นแต่ว่าพอเขาเท้าเต็มวัยท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวัยที่เดินได้ตกแตกวัยที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หรือว่าวัยกำลังก้าวสู่วัยเรียนวัยไปไม่ตั้งแต่ ประถมมัธยมอนุบงอนุบาลก่อนเกณฑ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ลงเกียรติแรงชาตินี่พอเรื่อง ไหนหน่วยเกิดแก่อ่าตรงนี้เห็นความแก่ของเราพอเราปั้นมาเลยเด็กที่นอนแม่บอยแหลกสองสามปีที่ผ่านมา อ่าสี่ห้าปีที่ป้านเก้าปีสิบปีมานี่เป็นนุ่มเป็นเฒ่าแล้ว พอปั้นไปเลยเราเราไปเล่จกท่านผู้ฟังต่างไล่บนหัวเราวนจากผมสีดำกลายเป็นสีขาวเลย นั่นสภาวะแปรปรวนพระพุทธเจ้าว่าเป็นแปรปรวนไปตามกาลตามเวลา ก็เลยพี่น้องก็เลยบอกว่าวันเวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเวลาพ่อแม่พี่น้องย้ำสักนิดหนึ่งเวลามันบวกความแก่เรา เวลาป้านมาพ่อแม่พี่น้องจากว่าจากผิวพรรณแต่ว่าเซลล์ตัวที่ดำๆบนหัวเราวันทำไมพี่น้องเป็นสีดำมัดก้าวปลีดแล้ว พอก้าวปลีดตรงนั้นเลยท่านผู้ฟังทำไรให้เราเห็นว่าคนนุ่มคนเศร้าเป็นเจ้าแล้วเห็นก็ไม่กี่ปีที่ใจคำว่ากี่ปีแล้วพอกี่ปีตรงนั้นเรามาแลตัวเรามันเกิดความแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดแก่เจ็บมันเป็นได้ทั้งปีเลยแต่ว่าถ้าว่าเรื่องความเจ็บมัน เด็กก็เจ็บได้คนเฒ่าก็เจ็บดีหากนู่นนี่นั่นเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำบุญบ่ไรแล้วสัตตาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง เราป้องกันความเจ็บได้ไหมเราป้องกันความแก่ได้ไหมก็ไม่ได้แต่ว่าป้องกันใจได้ใจเราไม่ว่าเราอยู่ในสภาวะอายุอานามรักเต่าใดฮะพ่อแม่พี่น้องถ้าเราใบอกใบใจ เราก็ยอมมีความยิ้มแย้มแจ่มใส ตรงนี้สำคัญท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในวันนี้เราลองเกียรติมาโต้แบบก้องการเกิดแก่เจ็บตายก้อง พระพุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ว่าให้เราก้าวใจแต่ลองเกียรติก็ไม่ได้ต้นเคยแล้วเล่งดักไอ้คนแล้วหาต้นแต่เปือนให้ตัวเองก็แก่เหมือนกันเหมือนกันพ่อแม่พี่น้องแยกแยะให้เราเห็นสภาวะความเปลี่ยนแปลงในสังขารนี้ ว่าแก่แล้วตรงนั้นแก่เกิดแก่เอาเจ็บแล้วเจ็บมันคือเล่งง่ายๆว่าทุกคนพบได้เพ่แล้ว อย่าพึ่งประมาทว่าตัวเองยังนุ่มอยู่นี่คำสัตย์ของพุทธเจ้าแต่เราอ่านพบเป็นท่านผู้ฟังทั้งหลายทำใจงานในตอนนั้นตรงไหนหนังสือพิมพ์นู่นนี่นั่นไกลแล้วแต่ว่าบทธรรมะก็พระเจ้าบอกว่าอย่าพึ่งประมาทว่ายังนุ่มอยู่ ความเกิดความแก่ มันก็ยับยั้งได้ตามเพศตามวัย แต่ความเจ็บนี่เป็นได้ทุกเพศทุกวัยเราว่าใจเด็กอายุเต่านั้นไม่น่าไกลไอ้นี่เราเห็นเด็กเต่านี้ไม่น่าไข้โรคภัยไข้เจ็บในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังต่างไล่ล่วงเกียรติยกมือตมวัวเลยเลยว่า ไอ้ไรๆก็เกิดขึ้นได้ตั้งเพ อย่าพึ่งพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าผู้ใดไปประมาท มันผู้ใดประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะแห่งความตายตรงนี้เป็นเรื่องจริงเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย เตรียมว่า กว่าป้าวัดนาตูมิ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายสัจธรรมชีวิตมันเกิดขึ้นในเอ็นกับตาชัดเจนพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันเป็นเรื่องจริงบางทีเราก็ออกตัวเองเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะทำแล้วมันไม่เกิดอะไรแล้วทำแล้วมันเป็นปันปลื้อทำแล้วมันไม่เกิดเราทำสิ่งนี้ไอ้ตรงนั้นเราปลอบใจตัวเองเขาว่าได้ แต่ว่าตรงนั้นเราให้กำลังใจตัวเองก็ไม่ปลื้อไร แต่ว่าเหตุภัยที่เกิดขึ้นที่เราไม่สามารถป้องกันได้เลยแต่ว่ายังดีท่านผู้ฟังทั้งหลายว่ากว่าป้าวัดนาตูมิงเงินมันมาไม่เคยเสียหายแม้แต่ว่าสัตว์เดรัจฉานนะบางคนก็ไม่เสียหายไรท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เหตุภัยธรรมชาติมันก็ลงก้าวว่างก้าวกลางไงมั่งและพ่อแม่พี่น้องโดยบุญบารมีไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสปอตันปันธรรมปาโลปอตันปัน <coughs> ปอตันปันสุชาโตหรือว่าล่วงปัน พ่อแม่พี่น้องปอตันปันนี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันโดยความศักดิ์สิทธิ์ของวัดพ่อแม่พี่น้องที่ป้ารักอย่างตรงเงินดูเลยที่ไม่เกิดการเสียหายโดยเอาชีวิตพ่อแม่พี่น้องแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเล่นเรื่องน่ากลัวแต่ว่าเรื่องนี้ไม่จะเป็นเรื่องน่ากลัวก็เพจไปของธรรมชาติวันนี้ล่วงเกียรติมาเล่นเรื่องประยุกต์อริยสัจสี่นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อให้มันก้าวชีวิตปัจจุบันจริงๆเล่งเลวกว้างจริงๆไม่ว่าตุกจรตุกจริงตุกไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องว่าเกิดแก่เจ็บ ไอ้เรื่องตายพ่อแม่พี่น้องยอมดับดับละลายไปตามกาลตามเวลาตาตั้งเสแตก วันเราที่เลวแรงเรื่องนินนามไกวลมตาตั้งเสแล้วมันเป็นผสมวิญญาณกันแล้วเป็นตาตัวหนึ่งแล้วในท่านผู้ฟังทั้งหลายมาเป็นโรเป็นรางเดินเดินในโลกใบนี้เสพสุขนุกน่านอยู่ตามภาษากรรมที่เราทำกันมาท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่ายุคไหนปัจจุบันใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นกว้างร่วงเกียรติบันนี้แล้วมันเป็นปริศนาธรรมที่ย้ำตอกย้ำตัวเองเสมอว่าเราแม้แต่ทำความดีพระพุทธเจ้าบอกว่าเราทำบุญมาตลอดแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่มาตอบแทนสิ่งที่เรากระทำไปได้ บุพกรรมที่สร้างกันกรรมปบกรรมจานั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้มันเป็นเป็นเรื่องที่ตอกย้ำให้เราเห็นว่าเออการที่เราทำความดีก็นะทำความดี มากมายไกลกองแล้ว แต่เราไม่สามารถไปจดเจอสิ่งที่ว่าไม่ดีได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายตามมาเสียกองเสียไอ้ไม่ก็ไม่ได้เสียไอ้แต่ใบออกใบใจแต่คนเมื่อล่วงเครียดในท่านผู้ฟังทั้งหลายอยู่ตรงไหนก็ใบใจตรงนั้นนี่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเข้าใจชีวิตเล่งกันตัวเดียวอันเดียวนี่พ่อแม่พี่น้องว่าเข้าใจชีวิต มันจะเกิดขึ้นตั้งโยแล้วก็ดับไปในที่สุดก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแรงจากความจริงใจว่าเราต้องยอมรับสภาวะที่มันได้เกิดก็ต้องเกิดอะไรที่เราไม่ยับยั้งได้ถ้าเราแก้ไขเพิ่มเติมในชีวิตเราเราก็พยายามแก้ไขพยายามขัดเกลาพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าในยามใดที่มันเกิดแล้วเราแก้ไขไม่ได้เราสามารถไม่รู้ล่วงหน้าไม่ยังรู้ได้ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแก้ไขเบื้องหลังที่มาพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเล็กว่านี่ก็มารู้สึกว่าตรอมเบนได้แล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะมันเป็นการท้าทายเป็นการท้าทายวางตำแล้วกว่าป้าแล้วก็ป้าไปพ่อแม่พี่น้อง มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังจอมเสร็จแล้ว จอมเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะปัญหาอุปสรรคมันเป็นยาชูกำลังชนิดที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เราได้คิดว่าเออเราต้องเดินไปข้างหน้า อุปสรรค มันนั้นจะล้มลุกคลุกคลานต่อตึงต่อเตไปมั่งพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายหนังสักเดียวหยุดสักแป๊บ พ่อแม่พี่น้องยกขึ้นเปรียบ <coughs> ร่างกายเปรียมั่งก็เป็นเรื่องปกติตามว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมันทำไม่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งไรก็แล้วแต่เราเรียวทึกได้ก้องเปเลยพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเสียดายตั้งเพสิ่งเราได้สร้างมาด้วยความที่ว่าตั้งอกตั้งใจ แต่ว่ามันบุบสลายไปตามกาลเต็มละทำเวลาเมื่อพระพุทธเจ้าบอกก็เป็นพี่น้องว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยอมไม่เตียงไม่เตะไม่แหนไม่นอนมันเกิดการแปรปรวน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในในเบื้องต้นในตามกลางแล้วก็ในที่สุดตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นปริศนาธรรมมาเล่งออกรายการเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าให้กำลังใจตัวเองไหมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าให้กำลังใจคนกว้างไหมก็ไม่รู้เพราะว่าให้เราหยุดถือว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นของเรามันไม่จีรังอย่างยืนทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมจะเปลี่ยนแปลงได้พ่อแม่พี่น้องให้เราทำใจกว้างๆไว้ ก็นึกถึงการให้ทานของพระเจ้าเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าพระพุทธเจ้าใส่สอนเรื่องให้คนไม่ขี้เนียนให้คนไม่ขี้เหนียวให้คนที่ว่าไม่ขี้จิต เกิดเล่นกันตั้งจ้ามกรรมจ้ามป่าจ้านี่ก็เล่นกันสุดท้ายว่าไม่ให้เป็นคนที่ว่าเอ็นแก่ตัวท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้พิจารณาธรรมกับเปรียบเปรยได้ง่ายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรารู้จักแบ่งปันมั่งในภพในชาตินี้ที่เรา อึบเกิดเล่งว่าเราตื่นเบือนตาเกรกพระจักตองโพตองแม่เอาแต่เจ้าสอนให้การทำบุญโรจักแบ่งปันโรจักจบใจบายช่วยโรจักการใช้ชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลาย สิ่งไรแต่มันเกิดมันคิด เพื่อว่ามันมาไม่ขาดควันเราก็ได้บ่อยบายอกบายใจพระพุทธเจ้าก็เลยยกเรื่องพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ <laughs> เป็นมันประคุณนั้นประเสริฐท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เกิดการไหนก็แล้วแต่ยามทานอยู่เราเลี้ยงดูทานให้ดี ท่านผู้ฟังทั้งหลายยามทานมีชีวิตอยู่เราเลี้ยงดูให้ดีพ่อแม่พี่น้อง ลีให้ที่สุดในฐานะที่เราเป็นโลกเป็นล้านเป็นเล่นเป็นล้นเป็น ทรัพยา หรือว่าเป็นญาติไหนก็แล้วแต่แต่ว่ายามแต่ว่าตานเราไม่ตายจาก เราทำบุญอุทิศนี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจนเลยนะพี่น้องชาวศาสนาพุทธทั้งหมดทั้งพี ตรงนี้เป็นใช่ทำให้ชีวิตกว่าป้าลงเกียรติเดียวธรรมาเกิดกองลุยชาติแต่ทุกฟังทั้งหลายเป็นเป็นสัจธรรมที่ยึดว่าเราไปกาดว่างในสิ่งอนาคตไม่ได้ แต่เราอนาคตต้องเป็นตีว่างท่านผู้ฟังทั้งหลายคนเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดินตาเกรกมาต้องมีอนาคตเป็นก้องตัวเองท่านผู้ฟังทั้งหลายมันจะไปตึงหรือไม่ก็มันเป็นเรื่องการที่เราเดินเราพ้นไฟอ่ะมาพ่อแม่พี่น้อง บำ <coughs> เรียกไงว่าบุญบาตนามันอยู่ที่เรากอกเก๊กทำกันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายบางสิ่งบางอย่างเราทำดีแล้วเราก็ใบออกใบใจเวลาเอ็ดเป็ดไปคืนมาเป็นพี่น้อง เราก็ใบออกใบใจว่าเออไม่สบายสิ่งนี้ได้เราก็ไม่ว่ากันตอนนี้ต้องตึงการแต่ว่าทราบว่าเกิดทุกข์บางนี้ลองเกียดแรงเรื่องทุกข์มากกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เราตอกย้ำตัวเองว่าสร้างการโดยเฉพาะความแก่ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าย้ำผู้สูงอายุท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านแต่เร่งเรื่องความเจ็บไม่มากเพราะว่าความเจ็บไม่มีอายุอานาม เตือนก็เจ็บได้จ้านก็เจ็บดีคนนู้คนเดียดคนเต้าอะไรก็เจ็บได้ทั้งพี่ถ้าเราประมาท แต่ว่าเป็นโรคไปใกล้เจ็บหลาท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าจ้านไม่ใหญ่ประมาทเลยนี่ไม่แต่ว่าโรคไปใกล้เจ็บใจมาก เวลาเราไปทำบุญเทวัดเทวาท่านผู้ฟังทั้งหลายให้กรวดน้ำมุทิศไปให้ เจ้ากรรมนายเวรมั่งที่โรคไปใกล้เจ็บเป็นพ่อแม่พี่น้องอธิษฐานเวลารินน้ำ ไว้ไปแม่นางธรณีกรุงปาลีไรก็ว่ากันไปนะพ่อแม่พี่น้อง ว่าป้าโรคไปใกล้เจ็บให้ไปจากตัวบุคคล พระพุทธเจ้าว่าบอกแล้วเลยพ่อแม่พี่น้องโบราณพระพุทธเจ้านี่เป็นหนึ่งเลยพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่มีอะไรมาทดแทนได้พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดไม่มีโรคผู้นั้นเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสปันนี้ไม่รู้ก็เป็นสิ่งที่ตอบแทนดีตามว่าคนเฒ่าคนแก่เก้าสิบเลือกเลือปีร้อยเลือปียังไม่ในประเทศไทยนี้ลุยปัจจุบันนี้ก็ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเดินตามรอยพุทธเจ้า การกินอาหารรับประทานอาหารการจ่ายชีวิตประจำวันจ่ายปรือปกติ แต่บารมีก็กำจัดก้อนคงจะดีเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนว่าก็ทำบุญกับเปสัตกับยาไม้ตานมาตามมาทำมากับมาทำมาก็บอกก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่รู้ก็คือทำบุญโดยความตั้งอกตั้งใจ ทำบุญในสิ่งที่เขาบังพึงปรารถนาอันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำบุญให้ท่าน ไม่ต้องหวังผลตอบแทน อ่าตรงนี้ก็สำคัญแล้วเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าการทำบุญแล้วไม่ต้องหวังผลตอบแทนเลยได้เลยก็อาตมาก็เชื่อเลยเอ๊ะล่ะเพราะว่าเป็นคนที่พิจารณาตัวเองแต่เบ้อนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า ถ้าเราทำบุญเราไม่ต้องหวังอะไรมากมายหนึ่งสิ่งที่เราได้ดังจับใจก็คือบ้านใบอกใบใจ เมื่อเราให้คนแต่ว่าก็ไม่ว่าดอยว่าไม่ดอยว่าแต่ความเป็นมนุษย์อันเตียวทำอันเตาเทียมกันนั้นพ่อแม่พี่น้อง สิ่งนั้นแต่เขาคาดไปเราหยิบอยู่ไหนเราไม่ใจว่าไงไรนี่เราก็ใบอกใบใจหาทั่วไปแล้วก็สำคัญที่สุดเราไม่ได้คาดหวังในสิ่งที่เราให้ โอ้ก็พระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้ตรงนั้นแต่ว่าเราไม่พึงปรารถนาสิ่งที่เราตอบแทน เราก็ใบอกใบใจให้หมากอายิดก็เป็นเรื่องของเรา ก็เลยมาปัจจุบันนี้ก็ว่าตามอัธยาศัยตามความกำลังของตัวเอง ก็ทำบุญเลยใบอกใบใจท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าผลประโยชน์ในกองบุญมันมากมาย มันก็เกิดความใบอกใบใจ แต่ว่าถ้ามีผลประโยชน์ในกองบุญเราทำบุญร้อยล้านพันล้านเก้าบาทสิบบาท ก็ไม่แตกต่างกับที่เราไม่ได้บุญเพราะเราหวังผลประโยชน์ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธตั้งหลายที่กว้างล่วงเกียรติการทำบุญอธิษฐานก็ได้ไม่ต้องอธิษฐานก็ได้ แต่ว่าเราบอกตัวเองว่าวันนี้เรายิ้มแย้มแจ่มใสในการที่เราทำบุญให้ทาน เรายิ้มแย้มแจ่มใสในการที่เรา <coughs> บำเพ็ญบุญแล้วพอบุญตั้งแต่เกิดตั้งแต่เริ่มคิดว่ารุงว่ากรรมอะไรเตะว่าต่อเจ้าเราไปทำบุญเราก็บายใจแล้ว ในขณะที่เราทำเราก็บายใจไปเลยว่าได้กรวดน้ำอุทิศแม่นางธรณีคงปาลีเป็นพระกี้พยาน พอหลังจากทำบุญแล้วเรานึกถึงบุญที่เราเคยทำมาอย่างตั้งอกตั้งใจ เราก็บายอกบายใจไปเลยนั่นเป็นอานิสงส์ส่งผลไปให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว ตรงนี้อาจารย์ผู้ฟังทั้งหลายทำให้เราเกิดพุทธศาสนาบอกว่าเรื่องต้านเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องต้านเป็นเรื่องใหญ่สภาวะตุกตุกจรไม่เกิดขึ้นตุกที่กำลังที่เกิดแก่เจ็บตายมันก็ไปตามธรรมชาติเพราะว่าเราถ้าบ่เล่งเรื่องปัญญาแล้วเราก็รู้เหตุรู้ผลรู้ปัจจัยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าบอกว่าตรงนั้นและเป็นสิ่งที่เหน่ง พอจิตใจเราเหน่งมันเกิดสมาธิเกิดปัญญาท่านผู้ฟังทั้งหลายอ๋อเป็นปัญญานั่นเองถามว่ามันยากไหม มันยากสำหรับโบที่ไม่ทำ แต่มันหายสำหรับคนที่ปฏิบัติอยู่บ่อยๆปฏิบัติอยู่เนืองๆปฏิบัติเป็นนิจ มันทำให้ชีวิตต้องสดใสเกิดจากตรงไหนล่ะพ่อแม่พี่น้องจิตใจที่เกิดจากภายในมันดูที่น่าเปล่งปลั่ง ตรงนี้อาการวิธีของบุญวันนี้แล่งเรื่องตั้งหมดตั้งเปรวมความท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เพื่อให้ท่านผู้ฟังฟังแล้วได้ใบออกใบใจว่าสภาวะความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งเพไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่เด็กหนุ่มสาวคนไหนก็แล้วแต่ตายังประมาทอยู่อ่าพ่อแม่พี่น้องย้ำมิตรว่าตายังประมาทอยู่อายุอานามไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเรามีประสบการณ์ การจ่ายชีวิตมันถ้าว่าเราประมาทมันเป็นโมคือโมเองความเกิดของอายนะความตายเป็นเกณฑ์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเราหลีกเลี่ยงความตายได้ไหมก็ไม่ได้แต่ว่าสมรภูมิชีวิตแต่พ่อแม่พี่น้องทำให้มันกิจต้องต่ำต้องเดินไปข้างหน้าถ้าเราโยบนพื้นฐานของความไม่ประมาท ชีวิตเราก็ไม่มีการเปลี่ยนไปเพศไปก็มันเกิดหน่อยพ่อแม่พี่น้องทำไรแล้วให้เกิดความหมายไว้ใจลงเกียรตินี่จบจะเน้นเรื่องใจวันนี้แรงเรื่องอดีตสักที จบมั่งไม่จบมั่งก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องก็แรงจ้องโกที่ยำว่าสภาวะตุกกับปกินนะตุก พ่อแม่พี่น้องสภาวะตุกกับตุกประจำเกิดแก่เจ็บตายปกินนะตุกก็คือการตุกจรพ่อแม่พี่น้องที่พบกันได้ทุกวันทั้งปีที่รองกันน้ำตาเลยได้ทักกวดทักอิ้วทักไรก็แล้วแต่แต่ว่าปลดเปลืองพ่อแม่พี่น้องปลดเปลืองเรามาทำบุญให้บายอกบายใจอาจารย์ที่ทำไรแล้วมันเกิดสภาวะที่ดีพ่อแม่พี่น้องชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งปีวันนี้แล่เวลาแล้วก็หมดเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านตลอดถึงพนักงานในห้องส่งจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ให้ได้สมปรารถนาทุกประการพ่อแม่พี่น้อง เพราะได้เงินให้ได้เงินหาคิดทองให้ได้ทองคิดตามมานตามการเลือกจ่ายเลือกกินเลือกเก็บลงเกียรติจะให้พรกับนี้เพราะมันเป็นเรื่องจริงแต่รู้ความต่างได้แต่มาในเลือกกินเลือกจ่ายเลือกเก็บเราจากลูกไปใกล้เจ็บต่างมดต่างเพกับลงเกียรติวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร